ๆต้องผิดหวัง นะฮะซึ่งพี่ๆอาจ จะไม่ได้เลือกตั้งใหม่กันเร็วๆนี้ อันนี้ผมต้องขอกราบประทานอภัยจริงๆนะครับผมรู้ว่าพี่ๆอยากเลือกตั้งกันมากนะฮะอยากจะเลือกกันมากนะครับนะฮะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เร็วๆนี้นะครับ นะฮะอันนี้ก็ต้องบอกพี่ๆไว้ก่อนนะฮะเผื่อบางคนแบบว่านะครับดีใจตื่นเต้นก็ต้องอาจแบบเบรกความรู้สึกไว้ก่อนนะครับนะฮะอันนี้ก็คือแบบว่า50-50นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นก็นะฮะนะฮะก็นั่นแหละครับนะฮะก็อาจจะอยู่ยาวนะครับอาจจะอยู่ยาวนะครับผมนะฮะยิ่งไม่มั่นคงก็ยิ่งทำอะไรไม่ได้นะฮะ นะครับมันกลัวจะตายห่ากลัวกระแสทหารจะตายห่านะฮะกลัวจัดเลยนะครับไม่อยากให้ไปรบกับเขมรเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวประชาชนแห่ไปให้กำลังใจทหารอีก นะฮะนี่มันถึงเบี่ยงเบนไงกระมังโคมอ่ะไอ้กระมังโคมมันถึงเบี่ยงเบนนะหวังรัฐบาลอย่าเหยียบกับดักระเบิดลูกที่สอง นะฮะนายกแช่แข็งข้อตกลงสันติภาพแผนปราบสแกมเมอร์ชะงักทันทีนู่นนี่นั่นถามว่ามึงมีข้อตกลงแล้วมึงจะปราบยังไงสแกมเมอร์ นะฮะมึงจะปราบยังไงโลมนะครับมึงพูดจะปราบสแกมเมอร์จะปราบขยันเหลือเกินขยันโอ้ขยันปราบอยากจะปราบอยู่ๆก็อยากจะปราบสแกมเมอร์ในช่วงนี้ยุคก่อนหน้านี้ไม่เคยรีบขนาดนี้ นะยุคก่อนหน้านี้ไม่เคยรีบขนาดนี้นะเป็นหาอะไรอยากจะมาปราบช่วงนี้อยากปราบเหลือเกินนะ อยากปราบแบบผิดวิสัยนะฮะอยากจะปราบแบบงงๆนะฮะอยากจะแบบกูไม่รู้นะฮะ นะครับเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะฮะแช่แข็งข้อตกลงสันติภาพแช่แข็งพ่องมึงอ่ะไม่ได้แช่แข็ง นะครับนะมึงมีสันติภาพไปแต่มันไม่มีสันติภาพมันมีส้นตีนภาพอยู่เนี่ยนะครับละเมิดข้อตกลงนะฮะวางน้อยหนากับดักน้อยหนาเอาไว้แล้วคนต้องไปเหยียบเนี่ยนะครับทำให้ทหารไทยเราขาลงขาเลอะไปหมดเนี่ยนะครับมันเสียหาย คือถ้าคุณโรมอยากจะปราบสแกมเมอร์เนี่ยนะครับนะผมก็โพสต์ไปแล้วนะครับบอกว่าการปราบสแกมเมอร์ต้องร่วมมือกันทั้งฝั่งไทยและเขมรนะฮะซึ่งเขมรไม่เคยสนใจให้ความร่วมมือส้นตีนอะไรอยู่แล้ว นะครับนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยนะครับมีทางเดียวก็คือผมเนี่ยต้องวอนขอคุณอนุทิน นะฮะ นะครับให้คุณอนุทินเนี่ยนะครับทำเรื่อง นะฮะส่งโรมนะฮะส่งโรมแก๊งรอเรือนะฮะลอลิงนะฮะแก๊งรอเรือลอลิงมีใครบ้างมีโรมนะฮะมีโรดนะฮะแล้วก็มีลักแกง นะฮะโรมโรดลักนะฮะส่งไปเลยนะส่งไปที่เขมรนะครับส่งไปที่เขมรไปประสานงานนะครับแล้วก็ให้โรมเนี่ยขอกำลังไปแล้วก็เอาเป็นแนวหน้าเข้าไปเลย นะไปเลยถ้าคุณโรมอยากจะปราบนักหนาเนี่ยอยากจะแบบนู่นนี่นักหนาเราประกาศเลยนะครับปราบเลยเดี๋ยวเราจะส่งนะฮะทีมกมท.ความมั่นคงทั้งหมดลงพื้นที่ไปในสีหนุวิวนะฮะลงพื้นที่ไปชเวโกโก กับข้างๆคือชเวกุ๊กไก่ นะไปเลยนะครับไปเลยนะฮะบางคนบอกว่าน้องกบไปแล้วมันจะสร้างความชิบหายไม่เป็นไรก็ชิบหายอยู่ในนั้นแหละช่างมัน ให้มันชิบหายอยู่ตรงนั้นแหละ นะฮะแล้วทหารเนี่ยนะครับนะฮะเจ้าหน้าที่ของเราก็เดินนำหลังไปให้มันนำหน้าเข้าไปก่อน นะให้มันผ่านบ้านหนองจานไปนะครับให้มันผ่านแถวบ้านหนองจานตรงนั้นไปนะครับทำไมต้องให้มันผ่านตรงนั้นนะคุณกบมันจะได้ไปศึกษาดูงานด้วยตรงนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น ไปเลยในเมื่อมึงอยากปราบมากไปเลยนะครับมึงแยกอธิปไตยไม่ออกเหรออธิปไตยสแกมเมอร์นะมึงแยกไม่ออกเหรอมึงจะอะไรกันแน่นะครับผมนะฮะแล้วบอกแล้วคือจะปราบยังไงมึงมีสันติภาพแล้วมึงจะปราบยังไงในเมื่อเขมรมันไม่ทำอ่ะนะฮะมึงมีปฏิญญาสันติภาพแต่เขมรไม่ปราบอ่ะกูถามคำนึงเด้ไอ้พวกผู้รู้กมท.ทั้งหลายเนี่ยมึงจะทำยังไง ตอแหลเอาเรื่องสแกมเมอร์มาหาเสียง นะฮะแล้วก็มีอะไร IO พรรคอะไรพรรคจ่าอะไรดราม่าแอดแอดแอดดักแอดดวยอะไรก็ไม่รู้นะฮะโอ้ยพรรคไหนที่ไม่ชูปราบสแกมเมอร์อย่าไปเลือกพรรคมันแล้วมึงจะปราบยังไงไอ้จ่า มึงก็ต้องไปคุยกับเขมรอยู่ดีใช่ไหมนะฮะ นะครับตอนนี้เกาหลีนะฮะอเมริกา นะครับญี่ปุ่นนะฮะบอกว่าจะปราบสแกมเมอร์กูยังไม่เห็นทำหาอะไรเลย นะครับน่าจะรอต่อรองกันอยู่ว่าไอ้เซนมึงจะเอายังไงทองคำที่มึง ซ่อนไว้เนี่ยนะครับ10,000 ตันเนี่ยมึงจะเอายังไงมึงจะแบ่งใครบ้างนะมึงคุยมาก่อนนะไม่งั้นกูลุมกระทืบมึงนะ นะฮะแล้วก็มีพอผมโพสต์ไปปุ๊บเรื่องปราบสแกมเมอร์ก็มีบอกว่าเอาจริงๆนะไอ้ลิมตลอด 6-7 ปีที่ผ่านมาก็มีแต่พรรคส้มนี่แหละที่ขยันทำเรื่องนี้ นะฮะคือแซะเรื่องอื่นนะพอเข้าใจได้ว่าพวกมึงอคติ นะฮะแต่ถ้าตัดเรื่องสถาบันออกเนี่ยพรรคนี้มีอะไรที่ไม่ดีหรอโอ้โหไม่ดีเพียบครับ คือกูจะบอกมึงให้นะครับ นะฮะ มึง ขยันทำเรื่องนี้แล้วมึงทำอะไร มึงได้แต่แหกปากไปวันๆน่ะมึงทำอะไรบ้างเสนอแผนมึงก็ไม่เสนอ นะฮะมึงเรียกร้องปราบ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 วิธีการมึงก็ไม่มี นะฮะมึงรู้อยู่แล้วว่ามันแก้ไม่ได้เพราะว่าเขมรต้องร่วมด้วยเมื่อเขมรไม่ร่วมก็แก้ไม่ได้แต่มึงพยายามเห่าหอนว่าใช้วิธีนี้ใช้วิธีนี้เพราะมึงรู้ว่ารัฐบาลไทยทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขมรมันไม่ทำนะฮะมึงใช้จุดอ่อนตรงนี้มึงหลอกด้อมส้มด้อมส้มก็ฟินบอกว่าเนี่ยแล้วฝ่ายค้านเรียกร้องตั้งนานแล้วบอกให้ปราบปราบปราบผลักแม่งไปเลยเอาแม่งไปทำงานเลย คำถามคืออะไรทำไมมึงไม่มาอยู่รัฐบาลน่ะ มึงก็ขอมาเป็นกระทรวงกลาโหมดิ ตอนมึงตั้งหนูเนี่ยมึงขอมาเลยขอมาทำงานได้ไหมกระทรวงกลาโหมนะกระทรวงการคลังนะกระทรวงต่างประเทศมึงขอสัก3กระทรวงอ่ะมึงมีสิทธิ์ขออยู่แล้วเพราะว่าพรรคมึงคือเสียงมากกว่าหนู แต่ทำไมมึงไม่ทำเพราะอะไรเพราะมึงก็กลัวทำไม่ได้ มึงไม่กล้า นะครับถึงบอกว่าพรรคมึงดีแต่ปาก นะฮะเอาสิมึงกางแผนไปเลยมึงออกพรบมาเลยพรบปราบสแกมเมอร์มึงออกมาเลยมึงจะทำยังไงเอามึงทำไงนะการทูตเชิงรุกเหรอมึงเอาไปดิ คือถ้าหนูไม่ทำเนี่ยมึงทำเลย นะครับเพราะว่านั่นคือโอกาสหูนายกไม่ทำเนี่ยถ้าผมเป็นฝ่ายค้านผมชอบเลยผมจะทำเองเลยถ้าผมมีวิธีผมทำเองเลยเพราะอะไรเพราะนั่นคือคะแนนเสียงของมึง นะฮะมึงโง่หรือเปล่าหนูไม่ทำมึงก็ทำสิแต่ทำไมมึงถึงไม่ทำเพราะอะไร นะฮะเพราะอะไรเพราะมึงทำไม่ได้ โรดนะฮะท่านรักแกงนะฮะโอ้ท่านรักชนกนะโอ้โหมีแต่รักใช่ไหมโลดนะฮะโลดโลมรักรักนะฮะ โอ้โหตระกูลลอนะฮะตระกูลลอก็ลาก่อยลาก่อย ลาก่อยไปเลยนะครับผมนะฮะไม่ต้องให้มันกลับมาแล้วแล้วก็บอกว่าขอโทษทีช่วงนี้ความวุ่นวายมันเยอะยังเปิดด่านไม่ได้โทษทีโลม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 โลดอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะอยู่ตรงนั้นไปก่อน โลมโลด โลมโลดนะฮะรักนะฮะรักแกงรักนกนะฮะแล้วก็เอาละไปด้วยละไปด้วย นะฮะละอะไรกันวีระไปด้วย นะเอาวีระไปเป็นไกด์นะครับเอาวีระไปเป็นไกด์เพราะว่าเคยโดนจับมาก่อน นะเอาไปเลยนะครับผมแล้วประชาชนจะแห่แซ่ซ้องนะฮะประชาชนจะแห่แซ่ซ้องนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะมาด่าว่าโอ้รัฐบาลที่ไม่มีมนุษยธรรมก็มึงอยากไปปราบไม่ใช่หรอก็มึงก็ไปดิทำภารกิจให้เสร็จแล้วเดี๋ยวกูเปิดด่านให้ นะครับ ก็ส่งไปแล้วก็ต้องทำภารกิจให้เสร็จนะครับไม่เสร็จก็ไม่ต้องกลับไงก็ทำให้เสร็จก่อนนะฮะปราบได้แล้วปุ๊บก็กลับมาก็จะเชิดชูเกียรติให้ไง นะฮะก็นั่นแหละครับไปพิสูจน์ฝีมือนะครับคนเรามันต้องได้รับการพิสูจน์ฝีมือนะครับไม่ใช่ดีแต่ปากนะฮะไอ้กบมโนมึงเก่งไงก็กูไม่ใช่สสกูไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะฮะนะครับกูไม่ใช่สสมึงแค่กูทำอะไรอ่ะมึงไม่ต้องมาบอกว่าแล้วมึงทำอะไรบ้างกูเป็นใคร นะฮะกูไม่มีตำแหน่งทางการเมืองกูไม่มีตำแหน่งทางสังคม นะฮะกูมีแต่ตำแหน่งทางงานของกูก็คืออะไรก็คือเด็กเสิร์ฟ นะเอาอาคณะไปคนนึง คือเอาไปเลยพี่แจ็คคือเอาแม่งไปทั้งพรรคอ่ะเอาไปเลย เอาเรามาดงเรามาดอนเอาไปให้หมดเลยไอ้กันวงกันวีเอาไปเลยครับนะเอาไปเลยนะฮะนะครับรับรองได้น้ำหายท่วมเลยครับ น้ำหายท่วมเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนหนักแผ่นดินมันออกไปเยอะแล้ว และล่าสุดเนี่ยนะครับพูดถึงน้ำท่วมเนี่ยนะฮะก็เห็นได้ข่าวว่าปิดอุโมงค์บางซื่อนะฮะน้ำขังนะฮะน้ำขังเพราะอะไรอ่ะนะฮะโอ้ยอ่านข่าวแล้วกูเศร้าใจมากนะฮะน้ำขังเพราะว่าเครื่องสูบน้ำพังพังเพราะอะไรพังเพราะคนไทยแม่งขโมยสายไฟ คือหัวจะปวดมากครับ เครื่องสูบพังเพราะว่ามึงไปขโมยสายไฟ อีดวกแล้วก็บอกว่าอยากให้ประเทศไทยเจริญ โอ้โหนี่จับได้แม่งต้องเอาสายไฟฟาดกระบาลสักทีนึง ไอ้ห่าเจ้าหน้าที่เดือดร้อนเลยทีนี้น้ำก็คงน้ำก็ขังก็เลยต้องปิดอุโมงค์เนี่ยไอ้เวร เนี่ยนะครับผมเนี่ยนี่คือคนนะคนที่แม่งไม่มีศักยภาพเนี่ยที่มึงบอกว่าคนส่วนใหญ่ของมึงอะนะคนส่วนใหญ่ประชาชนส่วนใหญ่เลือกมึงเนี่ยคนส่วนใหญ่ของมึงอะ กูบอกแล้วมึงไม่ต้องทำประโยชน์ให้ประเทศชาติแต่มึงอย่าสร้างภาระอย่าสร้างปัญหา มึงทำตัวเองให้อย่าเป็นปัญหาก่อน นะครับแต่เพราะถ้าคนไทยอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องเป็นภาระประเทศชาติเนี่ยประเทศชาติจะเหลืองบประมาณเนี่ยที่ต้องเอาไปเปย์พวกมึงสวัสดิการเนี่ยนะเอาไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานเอาไปเป็นทุนการศึกษาให้ฟรีเอาไปสนับสนุนเรื่องกีฬากิจกรรมต่างๆที่พัฒนาศักยภาพก็ว่ากันไป นะฮะแล้วพอน้ำท่วมปุ๊บก็มีป้าชาวบ้านสิงห์บุรีบอกว่ารัฐบาลทำงานไม่เป็นรัฐบาลเพิ่งเข้ามาเดือนครึ่งนะรัฐบาลทำงานไม่เป็นชาวบ้านเดือดร้อนทำไมไม่ปล่อยน้ำจากเขื่อนมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดทำไมต้องปล่อยมาทีเดียวตุ้มเลย ป้า คือตอนที่เขาปล่อยมาทีละนิดอะ แล้วมันท่วมน่ะ มันท่วมทีละนิดเนี่ย ป้าก็ไปบ่นเขา